วันนี้นะคะอีวาพี่ FC มาดูงานกีฬาสีนะคะของเด็กๆนะคะโรงเรียนสาธิตราชภัฏอุบลราชธานี โอ้แบบดรัมเมเยอร์คทากรเยอะมากดูประมาณ100 กว่าชีวิตนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ น้องเอวาอยู่สีอะไรคะ ชมพูแล้วเชียร์สีอะไร
ที่ทุกคนรอคอยอยู่ตรงหน้านี้ คือขบวนของสีชมพูสีจุมอ่อน
ขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวด้วยครับ
<laughs>
เป็นนักกีฬาอาวุโส
นักกีฬาอาวุโสใช่ไหมคะชมพูโซ่โซ่ชมพูโซ่โซ่เอวาเอวาดึงแรงๆลูก พี่ดาแรงมากพี่ดาแรงมาก โอ้ พี่ดาพี่ดาพี่ดา เอาขนมมาสนับสนุนเด็กๆนะคะสีชมพูสีชมพูสีอื่นก็ทานด้วยได้นะคะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะผู้ปกครองน้องเอวาณัฐพรนะคะพรหมภูรีนะคะ แข่งกีฬาสาธิตกันมาลูก <laughs> แข่งกีฬาสาธิตกันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะราชภัฏอุบลราชธานีนะคะวันนี้อิฟจะพา PPFC นะคะมาชมกีฬาสีนะคะของเด็กนะคะอนุบาลประถมมัธยมนะคะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะอุบลราชธานีบ้านเฮาเด้อมื้อนี้เฮาอยู่กับเด็กๆนี่เลยวันนี้มีสีอะไรบ้างคะลูก
ชมพู
ชมพูสีอะไรอีก
ฟ้า
ฟ้า
เขียว
เขียวแสดด้วยเหรอคะ อ่ะครบแล้วใช่ไหมครบแล้วนะคะชื่อน้องอะไรเอ่ย
โบนัส
แล้วก็น้องอะไรเอ่ยนี่ <laughs> มากับน้องเอวานะคะพี่ FC คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนะคะน้องเอวานี่เลยค่ะไปทุกทริปที่เราไปเที่ยวนะคะโอเคเดี๋ยวอีจะพาพี่ FC ไปดูขบวนพาเหรดกันนะคะว่าเด็กๆเขาจะตั้งขบวนเป็นยังไงนะคะวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนอีฟจะได้ลงวิ่งด้วยหรือเปล่าน้องเอวาจะไปร่วมกิจกรรมอะไรบ้างก็รอติดตามได้เลยน้องโบนัสจะวิ่งไหมวันนี้นั่นไงนั่นไงเราเห็นละลู่วิ่งเราอยู่ด้านหลังทุกคนนี่เลยอันนี้สนามใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเราไม่ทันเดี๋ยวเราต้องไปแล้วลูกไปตั้งขบวนพาเหรดกันค่ะไป ทุกคนคะอันนี้จะเป็นน้องๆวงโยธวาทิตนะคะของโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเอ้าน้องสลับกันนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะถามน้องๆนะคะว่าเครื่องดนตรีแบบว่าที่เราเห็นแบบใหญ่ๆเนี่ยอะไรนะคะนี่เลยค่ะแบบใหญ่มากโอ้ อันนี้ตัวเองโรงเรียนอะไรคะ อ๋อปทุมวิทยาคมโอ้น่ารักมากเลยนะคะวงโยนะคะนี่เลยค่ะชุดเป๊ะนะคะทุกอย่างเป๊ะ นะคะ อันนี้ก็ทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลเนาะเขาก็ขอแบบความร่วมมือจากโรงเรียนอื่นๆที่มีแบบวงโยธวาทิตเพราะว่าโรงเรียน อะไรนะสาธิตก็เพิ่งแบบก่อตั้งเนาะนะคะก็ยังได้ไม่นานคนก็ยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในอนาคตอาจจะมีวงเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะอะไรเอวา ฮัลโหล โอ้เพื่อนเยอะเลยนะอันนี้ น้องๆวอร์มเสียงแล้วนะคะโอ้ เครื่องดนตรีแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะวันนี้เราจะได้ดูแบบขบวนแบบว่าขบวนพาเหรดที่แบบสุดอลังการแน่นอนนะคะทุกคนนี่เลยค่ะแบบน้องแบบ ไม่ใช่ว่าเราแบบอยู่ดีเราจะเป่าเลยนะคะต้องวอร์มก่อนนะคะ ชุดเป๊ะมาก วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนี่เลยค่ะ น้องแบบเล่นกล้องด้วยนะทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะ นี่อันนี้กองเขาเรียกกองอะไร แสดงใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ เอาก็มีผู้บริหาร นี่มีน้องดรัมเมเยอร์ตัวน้อยด้วยนี่แบบน่ารักมากว้าวอยู่อนุบาลไหนคะลูก อยู่อนุบาลไหนคะ อ๋ออยู่นั่นอยู่สีชมพูค่ะทุกคนนี่เลยค่ะแบบน่ารักมากอนุบาลไหนบ้างคะ อนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะ อนุบาล1 2 3เนี่ยเลยอุ้ยมีแต่คนน่ารักอ่ะโอ้โหลูกอยาก ต้องสงสัยต้องหาลูกอีกสักคนแล้ววันนี้เลยดูน่ารักอ่ะสีชมพูน่ารักหวานเนี่ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผู้ร่วมขบวนนะคะก็มีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะคะนี่เลยน้องเอวาอยู่ด้านหลัง นี่น้องเอวา <laughs> สู้ๆนะลูก ได้ซ้อมเดินนะ ได้ซ้อมเดินไหมคะ ยังไม่ได้ซ้อมเลยเดี๋ยวเราจะเดินจริงแล้วเด็กขบวนสีเขียวนะคะทุกคนนี่เลยค่ะแบบน่ารักมากนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อมนั่งรออยู่ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เลิกนะคะอันนี้จะเป็นวงโยธวาทิตโรงเรียนอะไรคะตัวเอง
โรงเรียนปทุมพิทยาคมค่ะ
อ๋อโรงเรียนปทุมพิทยาคมนะคะน่ารักมากค่ะสู้ๆนะตัวเองเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยพี่ขอร่วมขบวนหน่อยได้ไหมอ่ะตัวเอง เล่นมากี่ปีละ
6 ปีครับ
อู้6 ปีแล้วอยู่ม.6 แล้วใช่ไหม สุดยอดมากเก่งมากค่ะสู้ๆนะตัวเองค่ะอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะ ฉาบครับฉาบนะทุกคนนะนี่เลยค่ะน้องว่าพี่ไม่รู้เหรอเนี่ย น้องขำน้องขำนี่เลยนี่เลยนี่อีฟเห็นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ อีฟไม่รู้จักเลยทุกคนอีฟว่ามีพี่หลายๆคนอาจจะรู้จัก เขาเรียกอะไรตัวเองอันนี้
อันนี้ซูซ่าครับ
ซูซาซูซูซาซาปะทังก้าปะทังกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> อะไรนะออกเสียง
ซูซ่าโฟนครับ
ซูซาโฟนนะคะทุกคนนี่เลยค่ะโอ้พี่ไม่รู้จักเลยพี่ไม่เคยเห็นครั้งแรกตัวเองสุดยอดอันนี้หนักไหม
หนักครับ
กี่กิโลคะตัวเอง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ด้วย
ลองยกดูไหมครับ
อุ้ยให้ยกได้ด้วยเหรอเองจริงเหรออุ้ยนั่นไงพูดเล่นน้องบอกมันจะหักเอาไม่ได้ไม่ได้น่ารักมากเล่นมากี่ปีแล้วคะ
ผมพูดเล่นครับ ตั้งแต่ม.1 ครับ
โอ้ตั้งแต่ม.1 ตอนนี้
ม.5 ครับ
ม.5 แล้วโอ้สุดยอดมาก ลองเป่าเพี้ยนไหม มันใช้เป่าใช่ไหมคะ เก่งมากตัวเอง ดูดหรือเป่า เป่านะเป่าเก่งมากเก่งมากซูซาโฟนนะคะนี่เลยค่ะถ้าจำไม่ได้ก็สู้ๆซ่าๆกันไปนะทุกคนนะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยตัวเองน่ารักมากอุ้ยมีควายด้วยอุ้ยจะไปไถนาที่ไหนคะลูกวันนี้ อ๋อเหรอ อยู่แถวมหาลัยน้องบอกนะ อยู่ข้างหน้าใช่ไหมตรงสนามใช่ไหมวันนี้อันนี้คือเอามาในธีมอะไรคะวันนี้ เอาภาคกลาง ภาคกลางพี่เริ่มงงละกลางอีสานบ้านเฮามันบอเนี่ย <laughs> โอเคเนาะอันนี้ ไปไถนานะคะใช้ควายอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้น้องๆสีส้มนะคะนี่สีส้มค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่น่ารักเด็กๆนะคะ ค่ะ เด็กๆสีส้มด้วยค่ะนี่สีแสดสีแสด ค่ะแบบน่ารักนะคะขบวนใกล้จะเริ่มแล้วใช่ไหมคะ กี่โมงคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะค่ะ เด็กๆไปบ่ายกล้องหน่อยค่ะอีก5 นาทีเหรอคะสู้ๆนะลูกนะ เดินแบบตรงๆเลยนะวันนี้นะคะ <laughs> เดินแบบให้พร้อมเลยนะคะสมัยจะเรียกว่าสมัยแม่นี่เดินแบบว่าต้องซ้อมประมาณ10 รอบเลยนะคะทุกคนไม่ได้ซ้อมรอบเดียวแล้วเราต้องมาเดินนะนั่นแหละเราต้องซ้อมให้แบบว่าเป๊ะเลยเดินต้องเท่ากันแถวต้องตรงอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงมีพี่ๆด้วยอันนี้พี่ๆชั้นไหนคะลูกม.1อ๋อโอ้น่ารักมากเลยสู้ๆนะคะอันนี้ <laughs> เราต้องแอปเสียงด้วยนะทุกคนนี่อันนี้สีฟ้า สีเจ้าสมุทรนะคะทุกคนนี่เลยค่ะเด็กๆดำมาย่องดำมาเย็นน่ารักควงคาถาให้ดูหน่อยลูก ควงคาถาให้ดูหน่อยค่ะ อุ้ยต้องพูดแบบซอฟๆด้วยนะไม่ควงค่ะตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักนะคะเดี๋ยวขบวนก็จะเริ่มแล้วนะคะสู้ๆค่ะผู้ปกครองก็มาชมแบบแน่นมากวันนี้มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆ <laughs> ด้วยนะโอเคค่ะ เริ่มแล้วค่ะขบวนพาเหรดกำลังเดินกันมาแล้วนะคะนี่เลยค่ะว้าว ควงไม้คทาแล้ว สีชมพู โอ้เก่งมากทุกคนแบบตัวเล็กเก่งมากเลยลูกสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ <laughs> นี่หนูคทากรน้อย สีชมพูนะคะชมพู โอ้แบบดรัมเมเยอร์คทากรเยอะมากดูประมาณ100 กว่าชีวิตนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ <laughs> แบบเก่งมากเลย โอ้ ขบวนกำลังมาแล้วน้องเอวากำลังมาแล้วทุกคนนู่นวันนี้เป็นผู้แบบร่วมขบวนนะคะนี่ค่ะ นี่ ทีมนักกีฬานะคะนี่เลยนะคะสีชมพูโอ้แบบน่ารักมากเลยสู้ๆสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ เอวาจ๋าเอวาจ๋านี่เลยนี่เลยนี่บ๊ายบายกล้องหน่อยลูกเอวาสู้ๆนะวันนี้สู้ๆนะคะสีชมพูสู้สู้สีชมพูสู้สู้นะลูกนะ อ๋อ นี่ น้องเอวาอยู่สีอะไรคะ ชมพูแล้วเชียร์สีอะไร
เอวาเชียร์ชนะเพราะว่า
<laughs> ค่ะ เหรอเชียร์กันเองนะเรานี่วิ่งด้วยกันเอวาก็วิ่งเหมือนกัน วิ่งด้วยกันเลย
นายจิรายุอักษรพิมพ์
วันนี้ที่ตื่นเต้นกว่าเด็กๆนะคะผู้ปกครองค่ะทุกคนผู้ปกครองเยอะมากนะคะวันนี้มาแบบลุ้นแบบลูกๆหลานๆจะเดินได้ไหมนะคะจะแบบว่าควงคทาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะแบบสุดยอดมากเลย
และนอกจากขบวนกลางนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับถือโดยเด็กชายโจฮันเนส ปินาเล
สำหรับวงดุริยางค์จากโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวนะคะภายใต้การสนับสนุนควบคุมดูแลโดยท่านดร.ไพฑูรย์แจ่มพันธ์ค่ะ
ที่ทุกคนรอคอยอยู่ตรงหน้ น้านี้คือขบวนของสีชมพูสีจุมอ่อน ที่มาในธีมภาพลงตัว
อันนี้สีเขียวมรกตนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ สีที่สองนะคะ นี่เลยค่ะ ว้าว
ธงคณะสีนายตินภพมีลาภสมดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนายภูพิพัฒน์กัญญาหาสุข ไม้สองและไม้สามนางสาวบุญญาภา สารติอาวรณ์และนางสาวปารณีพรธรรมทรัพย์
ครับผมสำหรับขบวนต่อไปนะครับ
แบบน่ารักนี่
ได้แก่สีเขียวนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวด้วยครับ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม
<laughs>
มือนี้นะครับสีเขียวของเรากับนำเสนอวัฒนธรรมภาคอีสานนะครับผมความหมายคือถึงแม้จะไม่มีเงินทองก็ไม่เป็นไรครับ
ว้าว
ขอแค่มีความรักและความมุ่งมั่นก็พอแล้วนะครับผม สำหรับผู้ถือป้ายสีนะครับผมนางสาวไพลินวิลาเดอล็อกนะครับผม ตามด้วยธงสีนะครับแล้วก็ดรัมเมเยอร์นะครับ ไม้หนึ่งครับนายโพธิสพันธ์กลางประพันธ์ครับ ไม้สองครับนางสาว ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนสีเขียวของเราด้วยครับ
ค่ะและตามมาด้วยวงดุริยางค์จากโรงเรียนปทุมพิทยาคมค่ะภายใต้การดูแลสนับสนุนนะคะควบคุมโดยท่านผู้อำนวยการจิรายุทธอักษรพิมพ์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
และตามมาติดๆเลยครับสำหรับขบวนต่อไป ได้แก่ขบวนของสีแสดขอเสียงปรบมือให้กับสีแสดด้วยครั
สีแสดมาแล้วนี่เลย
บ
ไม่ต้องถามหา secret ที่นี่เด็ด
แสงทองของรวงข้าวกลิ่นดินเขาควันไฟบาง
อยู่ที่สีแสดนะคะ นี่เลยค่ะนี่ไงนี่ไง
ไผ่ล้อมคลอหูหวาน
น้องลากมาแล้วนี่ ว้า
จาก
ว
ขานขับสำเนียง
โอ้โห สุดยอดเลยด้วย
เย็นย่ำทุยเขียวเอื้อง นอนชำเลืองอย่างสุขสม
<laughs> นี่ค่ะ
เมืองไทยดั่งแดนพรหมเสื้อผ้าเน้นความเป็นไทย
สมุดนี่เลยค่ะว้าว
ด้วยลวดลายบนเสื้อแบบผ้าไทยเช่น
ไปเลยซื้อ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 ค่ะ
ผ้าถุง เสื้อคอกระเช้า ผ้าขาวม้า และเสื้อพื้นเมือง
ครับผมตามมาติดๆเลยครับสำหรับขบวนสุดท้ายนั่นเองครับมาจากสีฟ้านะครับในคอนเซ็ปต์ของภาคใต้ขอเสียงปรบมือให้กับสีฟ้าด้วยครั้
อ๋อสีฟ้านะคะ สีฟ้าคอนเซปต์ภาคใต นี่เลยวู้
บ
สายธาราคดเคี้ยวรวมเป็นหนึ่ง
สีฟ้าค่ะสีฟ้า
แผ่นดินจึงร่วมผืนเกิดหลากหลาย
ซื้อค่ะซื้อค่ะเลย
เรียงรายร้อง สู่ทะเลลึกลงไป
ผจญภัยผ่านสายน้ำข้ามธารา ขบวนของคณะสีฟ้ามาในคอนเซ็ปต์เจ้าสมุทรภายในธีมหลักของขบวนคือภาคใต้
โอ้ สีฟ้าสีฟ้า สีสุดท้ายแล้วนะคะสีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะ
ภาคใต้ของประเทศไทยนั้นมีความโดดเด่นทางด้านอาหาร
มาดูรวมแบบว่าทุกสีเดี๋ยวจะขึ้นด้านบนค่ะ
วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยว
UBRU Happiness Stadium นะคะตรงนี้ก็คือ
มีถึง 14 จังหวัด
อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะสนามกีฬากลางของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นไปข้างบนไปอยู่สีเราก่อนแล้วเราจะได้มองเห็นข้างล่างนะคะตอนนี้ก็จะยกสนามนี้ให้กับเด็กๆแล้วนะคะผู้ปกครองต้องขึ้นแล้วค่ะทุกคนนะคะ
หากพูดถึงภาคใต้ นึกถึงทะเล นึกถึงการดำน้ำ ล่องแพ ล่องเรือ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนดินแดนแห่งเจ้าสมุทร นำขบวนโดยผู้ถือป้ายคณะสีนางสาวเพียวขวัญสังขวงศ์
ไป เอาขนมมาสนับสนุนเด็กๆนะคะสีชมพูสีชมพูสีอื่นก็ทานด้วยได้นะคะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะผู้ปกครองน้องเอวาณัฐพรนะคะพรภูรีนะคะ แดงเอาขนมมาค่ะพี่ผู้ปกครองน้องสีชมพูเนาะตรงนี้ค่ะผู้ปกครองน้องเอวาค่ะค่ะ1/2ค่ะนี่เลยค่ะมา ขนมเยอะมากนะคะผู้ปกครองเอาขนมมาสนับสนุนแบบเยอะนะคะนี่เลยค่ะแบบหลายอย่างมากนะคะใส่มงใส่ใหม่ก็มีนี่เลยค่ะมาสนับสนุนเด็กๆได้น้ำส้มอันนี้คุณครูเนาะค่ะน่ารักมากเลยอ่ะคุณครูยังเด็กทุกคนเลยอ่ะ <laughs> น่ารักน่ารักสู้ๆตัวเองสู้ๆวันนี้นะคะค่ะสีเราต้องชนะนั่นไงนั่นไงชมพูต้องชนะนะคะ <laughs> ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรารอดู น้องๆเด็กๆกันเนาะนี่แหละค่ะกำลังแบบว่ารวมขบวนหน้าเวทีอยู่นะคะ เชิญธง โรงเรียนนะคะโรงเรียนธงกีฬาสี <laughs> เชิญธงกีฬาสีนะคะเห็นไหมคะธงพันกันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ นักกีฬาวิ่งคบเพลิงตัวน้อยมาแล้วนะคะนี่เลยค่ะตากล้องคิดถึงตัวเองไหมสมัยเป็นแบบเด็กนักเรียนนะคะเห็นไหมคะตากล้องนี้หลายสมัยเลยทุกสมัยเลยนะคะเนี่ยว้าวสู้ๆลูกโหวิ่งต้อง slow motion ด้วยนะคะแบบน่ารักเนี่ยอ๋อวิ่งคบเพลิงนะคะวิ่งคบเพลิง
รางวัลที่ได้รับรายการ MRSA Thailand
ต่อไปน้องเอวาอีจะปั้นน้องเอวาเป็นนี่แหละค่ะนักกีฬานะคะทุกคนรอติดตามนะคะ PFC เมื่อกี้พี่ชาติไป
เป็นนักกีฬาอาวุโสครับ
นักกีฬาอาวุโส
ครับของโรงเรียนสาธิตครับผม
ใช่ไหมคะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
คือเป็นรายการใหญ่มากเพราะปกติเนี่ยเป็นนักกีฬาอาวุโสของมอาเซียนมาแล้วกีฬามหาลัยประเทศไทยมาอันนี้มาเป็นนักกีฬาอาวุโสให้กับโรงเรียนสาธิตด้วยครับผม้
อ๋อ อ๋อ โอ สุดยอดมากเลยค่ะเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะขอบพระคุณพี่ชาติมากๆเลยค่ะพี่
ครับผมครับสวัสดี
ศิรยุพับเพิงใช่ไหมคะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ นี่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ วันนี้นะคะน้องเอวาจะลงแข่งขันกีตาร์นะคะนี่ค่ะเรามีโค้ชส่วนตัวมาด้วยนะคะทุกคนกำลังนวดนะคะนวดนักกีฬาอยู่นักกีฬาฟันน้ำนมนี่เลยค่ะสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย อ๋อเอวาลองวอร์มร่างกายก่อนนะคะพี่ FC นี่เลยค่ะเตรียมลงสนามแล้วนะคะ ร่างกายเราต้องพร้อมนะคะ นักกีฬากีฬานะคะนักวิ่งใช่ไหมคะมาวิ่งเหรอคะ อ๋อไม่ได้วิ่งเหรอคะ โอ้มาเชียร์น้องๆหนูนะ จะตื่นเต้นสักหน่อย <laughs> น้องเอวาจะตื่นเต้นสักหน่อยนะคะครั้งแรกเลยนะคะที่เราจะแบบลงแข่งแบบจริงจังนะคะน้องเอวาวันนี้คือแบบสู้เต็มที่ค่ะพี่ FC เป็นกำลังใจให้น้องเอวาด้วยนะคะ เอวาสู้ไหม <laughs>
ขออนุญาตไล่ลำดับประเภทของ
นักกีฬาเตรียมตัวแล้วนะคะตอนนี้โอ้พร้อมแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวแม่จะไปรอติดขอบสนามฝั่งนู้นนะคะ ได้ไหมคะ สีชมพูสู้สู้ สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะนักกีฬาเตรียมตัวแล้วนะคะตอนนี้
มีสีชมพู สีแสดแล้วก็สีฟ้านะคะ โอเค โอ้
สีแสดมา
คู่ที่หนึ่งนะคะ
เอ้ชมพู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  ชมพูโซ่โซ่ชมพูโซ่โซ่เอวาเอวาดึงแรงๆลูกเอวาเร็วเร็วเร็วเอวาเร็วเร็วดึงดึงดึงเร็ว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 ลูกลูกเร็วเร็วดึงแรงๆดึงอีกดึงอีกเร็ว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  ได้แล้วเอ๊ ดีใจดีใจเด้อ เอ๊เก่งมากลูกเก่งมากอ๋อเยี่ยม
เกมตัดสินสบายใจ
อ๋อ รอบนี้
ใครชนะดึงได้ชนะเลยนะคะ โอเค
ขอให้
พร้อมแล้ว
แป๊บนึงลูก
สองทีมจงโชคดี
จะโบโซโซจะโบโซโซจะโบโซโซจะโบจะโบโซโซลูกหนึ่ง สองหนึ่งสองสองมือใจสองมือลูกหนึ่งเร็วเร็วโซโซจะโบโซโซจะโบโซโซ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง สีแสดชนะนะคะทุกคนโอ้สุดยอดจโมทำดีที่สุดแล้วลูกเก่งโซ่พี่แรงด้วยนะพี่ดาแรงมากพี่ดาแรงมาก โอ้ พี่ดาพี่ดาพี่ดา ดึงดึงเร็วเร็วสีเขียวเร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว สีเขียวสีเขียวสีเขียวเร็วเร็วลูกเร็ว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 โอ้ยเสียงจะหมดเร็วลูกข้างหลังดึงแรงๆลูกเร็วดึงอีกข้างหลังออกแรงอีกออกแรงอีกลูกข้างหลังไม่ออกแรงเลย ตัวใหญ่มากข้างหลัง เร็วลูกเร็วดึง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  เร็วเร็วเขาจะหมดแรงแล้ว เก่งมาก ไปเลยลูกเร็วสีเขียวโซ่โซ่สีเขียวโซ่โซ่สีเขียวไอ้เร็ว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  ด้านนี้เดียเย้ เดียดาเก่งมากเลยไหนล่ะโน่นโน่นเดียดาดีใจอยู่โน่นโอ้ด้านนี้ลื่นมากไม่อยากบอก คุณครูปุ๊กปิ๊กนี่เลยค่ะ ครูประจำชั้นน้องเอวา
แข่งกี่รอบแล้วคะนี่
เอวาแข่ง วิ่ง2 รอบแล้วก็ชักเย่อรอบหนึ่งค่ะแพ้ค่ะ <laughs> ได้ ชักเย่อแพ้แต่ว่าวิ่งได้ที่3วิ่งได้ที่3นะคะ
โอเคครับ ออกอีกคนหนึ่ง พร้อม
สู้ๆนะลูกนะ
ขอให้สองสีจงโชคดี
สีเขียวโซ่โซ่สีเขียวโซ่โซ่สีเขียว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 เอวากองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เร็วสีเขียวเร็วเร็วลูกลุกขึ้นเร็ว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  เราอยู่ทุกสีตอนนี้เย้
สีเขียว
สีเขียวชนะนี่ไงเย้ได้ เย้ โอเค
ครับนะ
ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันกีฬาของผู้ปกครองนะคะระหว่างผู้ปกครองกับคุณครูนะคะคุณครูยังไม่มาเลย
คุณครูครับเชียร์เลยครับ
นั่นไงนั่นไงผู้ปกครองเพิ่งมา 2-3 คน
ตอนนี้นะครับแต่ผู้ปกครอง
<laughs>
ลงไปแล้วคุณครูยังนะครับคุณครูมาแล้วครับ
นี่ผู้ปกครอง เพิ่งมาค่ะพี่ โอเคสู้ๆเราชนะแน่นอนวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องไปเรียกพี่ๆเขานะคะโอเคค่ะปิดแล้วโอเคโอเค
เรียนเชิญครับผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านนะครับ
ฮะ สู้ๆอ้าว เดี๋ยวพี่ผู้ชายมา
เดี๋ยวดูผู้ปกครองก่อนนะ ได้ละ อย่าเพิ่งนะครับหยุดเสียงให้หน่อยครับ หยุดเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายก่อน
เอ็ม
แข่ง2 รอบ2 ใน 3นะครับ
ท่าไหน
นะ มีการแก้มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับนะสำหรับผู้ปกครองนะครับนะ ขอเสียงผู้ปกครองหน่อย
เย้
ขอเสียงคุณครูหน่อย โอ้ย
เยอะด้านนี้เยอะ
ผู้ปกครองพร้อม
ป้อม
คุณครูพร้อม กับเชียร์พร้อมคุณครูยังไม่พร้อมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เด็กๆลุ้นมาก
ใจเย็น ขอบคุณเครื่องบินนะครับนะ นับจำนวนก่อน2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20
เราก็ดิน เละ
โอเคครับพร้อมกองเชียร์พร้อมนักกีฬาพร้อม ผู้ตัดสินพร้อม 1 2ดูแล้วนะครับนะ รุ่นนี้รุ่น10 ตันนะครับนะน้ำหนักชั่งรวมแล้วนะครับ
กองเชียร์แบบเพียบมาก
พร้อม อย่าเพิ่งดึงครับอย่าเพิ่งดึงครับ
ด้านนี้มันลื่น ลื่นมัน
ห้ามวิ่งตัดลูกห้ามวิ่งตัดเชือกนะครับนะ เอาละ ห้ามวิ่งตัดลูกถอยออกถอยออก คุณพ่อคุณแม่กำลังจะดึงอยู่นะครับนะ นักกีฬาพร้อมกองเชียร์พร้อมผู้ตัดสินพร้อม1 2 ไป
เอ๊ะ ชนะแล้ว เอ๊ะชนะแล้วค่ะทีมผู้ปกครองชนะเอ๊ะ ตอนนี้นะคะ รอน้องเอวาขึ้นรับรางวัลนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆเขาก่อนนะคะนี่นะคะ อ๋อคือแบบกีฬาเยอะมากนะคะตอนนี้นะคะ
ของชนิดกีฬาที่เราได้ อันดับที่ 1 สีเขียวรองชนะเลิศ
น้องเอวาจะขึ้นรับรางวัลแล้วค่ะทุกคนนะคะแข่งขันกีฬาระดับ5ระดับประถมศึกษาตอนต้นนะคะกีฬาสีนะคะ50 เมตรนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวน้องเอวาจะขึ้นแล้วลุ้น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 อยู่ไหนล่ะรู้ตัวหรือยังว่าตัวเองจะขึ้นนะคะ
นะคะขอเรียนเชิญคุณครู
นี่ค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้ นักกีฬา
กรีฑาหญิงนะครับ
นี่ น้องเอวาขึ้นแล้วค่ะนี่เลย ลำดับที่3นะคะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้น้องเอวาก็รับเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะได้เหรียญทองแดง2เหรียญเลย2รายการเลยค่ะนักกีฬานักวิ่งโอเควันนี้นะคะอีพาพี่ FC นะคะมาดูงานกีฬาสีนะคะของเด็กๆนะคะโรงเรียนสาธิตราชภัฏอุบลราชธานีกันนะคะเดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูอะไรอีกก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายโชว์เหรียญหน่อยโชว์เหรียญหน่อยอ๋อ เหรียญทองแดงเหรียญทองแดงนะอ๋อไม่ได้